ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดGAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาร์ทยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผมGAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม World Zero กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเมาส์หรือว่าสัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับคนที่ดูช่องGAz0K ส่วนใหญ่ถึง 80% เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องGAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่องGAz0K ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมโดยที่สัตว์ขี่ของเกม World Zero นะครับผมก็หลักๆนะครับผมก็จะได้มาจาก 2 วิธีที่ผมจะพูดหลังจากนี้นะครับผมซึ่ง1ใน 2 วิธีนี้เนี่ยคือสามารถได้รับมาฟรีๆเลยนะครับผมอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนด้วยนะครับผมโอเคงั้นเรามาพูดถึงวิธีการได้รับวิธีแรกดีกว่านั่นก็คือการเติมซื้อนะครับซึ่งการเติมซื้อนะครับผมจะมีอยู่1ที่นะครับผมหลักๆก็คือตรงนี้เลยครับที่เขียนว่า Cash Shop นะครับ พอเรากดเข้าไปใน Cash Shop นะครับผมจะมีหัวข้อ1หัวข้อนะครับผมข้างบนที่เขียนว่า Mount นะครับหรือว่าสัตว์ขี่นะครับพอกดเข้ามาเนี่ยก็จะมี สัตว์ขี่ให้เราเลือกซื้อเนี่ยทั้งหมดประมาณ7ชนิดนะครับผมก็คือเป็นนกนะครับผมสีต่างๆนกสีต่างๆแล้วก็มีหมาป่านะครับแล้วก็มีอันนี้คืออะไรหมูป่าปะหมูป่าแล้วก็มีเขานะครับผมแล้วก็มีหมาป่าสีต่างๆนะครับผม7ชนิดนะครับโดยที่จะสามารถซื้อได้โดยใช้คริสตัลในเกมนะครับผมซึ่งคริสตัลในเกมเนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือเงิน cash นะครับผมหรือว่าเติมด้วย Robux นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบราคา 2,200 คริสตัลใช่ไหมครับก็ เราจะต้องเติม นี่นะครับผม 2,000 คริสตัล1ครั้งก็คือ800 Robux นะครับแล้วก็เติม500คริสตัล1ครั้งในราคา200 Robux ก็จะประมาณ 1,000 Robux ในการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับผมในหน้า Cash Shop ตรงนี้นะครับ แล้วถามว่ามีตรงอื่นอีกไหมมีแบบตรงอื่นอีกไหมมีครับผมที่ผมกำลังขี่อยู่เลยนะก็คือ Hell Horse นะครับผมหรือว่าตรง Booster กดตัว J นะครับเมื่อเรากดตัว J มานะครับผมตรงขวาล่างนะครับผมจะเขียนว่า Starter Pack นะครับซึ่งตรง Starter Pack ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะเขียนว่า Hell Horse Mount Exclusive แล้วก็จะมี Hell Horse Pet Exclusive นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้เพราะมันจะได้สัตว์ขี่มาด้วยนะครับผมในราคาแค่ 1,200 Robux เท่านั้นเองนะครับผมจะสามารถได้สัตว์ขี่แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับ ซึ่งถามว่าtexture สัตว์เลี้ยงที่ซื้อใน Cash Shop กับ texture ที่ ซื้อใน Starter Pack อันไหนเท่กว่าก็น่าจะรู้แล้วว่าใน Starter Pack โคตรเท่เลยนะครับผมที่ผมกำลังขับอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีแรกในการ ได้สัตว์เลี้ยงเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ขี่นะครับผมซึ่งวิธีต่อไปนะครับผมเป็นวิธีสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่ไม่ได้เติมนะครับผมก็สามารถ ทำได้โดยการทำ quest นั่นเองนะครับผมซึ่ง quest นะครับจะอยู่ตรง World 1นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ warp ไปยัง World 1ก่อนนะครับ โอเคนะครับผม warp ไปเลยนะครับ ซึ่ง quest ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าหลายๆคนอาจยังไม่รู้นะครับผมก็จะมาบอกกันในคลิปนี้นะครับผมว่าไอ้ quest เนี่ยมันทำยังไงนะครับผมต้องทำอะไรก่อนบ้างนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับผม warp มา World 1นะครับ ก็ให้เราทำการเปิดหน้า quest ขึ้นมานะครับผมจะสังเกตตรง side quest ตรงนี้นะครับผมจะมี quest หนึ่ง quest ที่เขียนว่า defeat 1000 elite mouse wolf นะครับผม mouse wolf ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ ก็คือให้ไปฆ่าแบบ ให้ไปฆ่าหมูหมาป่านะครับผมให้ไปฆ่าหมูหมาป่า1,000ตัวนะครับผมแต่ว่าบางคนเนี่ยคือ พอเราเริ่มเล่นเกมใช่ไหมสะพานตรงเนี้ยมันต่อไม่ได้ใช่ไหมผมมันทำแบบมันเดินผ่านไม่ได้นะครับผมให้เราทำการทำ quest หลักก่อนนะครับผมหรือว่า quest ลง dungeon 1 dungeon 2ให้ครบก่อนนะครับผมสะพานถึงจะซ่อมให้นะครับ ก็ให้เราทำการเดินข้ามสะพานมาเลยนะครับผม ซึ่งไอ เอ้ยบอสเหรอ ช่วยตีดีไหมได้นะมาช่วยเดี๋ยวขอไปนึงขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับผมมาตีบอสก่อนนะครับ ช่วยเพื่อนตีบอสผมก็เอาสาย support ให้ด้วยโอเคเรียบร้อยนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็จะได้ของนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ ซึ่งมาต่อกันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็คือนี่นะครับไหนว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตรง quest ตรงนี้นะครับผมนี่ Elite Beowulf นะครับผมก็คือรูปร่างแบบนี้เลยครับอ้าวเพื่อนตีไปละ นี่นะครับผมนี่นะครับนี่คือ Elite Beowulf Level 6นะครับผมเลือด 800 นะครับ ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับผม คือจะไม่ฟาร์มก่อนก็ได้รอเราแบบสามารถ one hit ได้แล้วค่อยมาฟาร์มก็ได้นะครับเนี่ยก็ไล่ตีไปเลยนะครับผมคือข้ามสะพานมาแล้วก็สามารถเดินไล่ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ซึ่งมันมีวิธีที่จะทำให้มันเร็วๆขึ้นไหมใน 1,000 ตัวเนี่ยมันนานเกินไปมีครับผมคือการกดตัว P นะครับผมแล้วก็ปาร์ตี้นะครับหรือว่าเราจะไปชวนเพื่อนมาฟาร์มก็ได้นะครับผมเพราะว่าเวลาเราอยู่ในตี้ใช่ไหมครับเวลาเพื่อนเราตีเนี่ยเราก็จะได้ quest ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าคนสำหรับที่มาหาแบบ มาทำ quest ไอเจ้าตัวเนี้ยก็มาเป็นตี้ผมคิดว่าจะเร็วกว่าพอสมควรเลยนะครับผมก็คือแบ่งกันคนนี้ไปตรงนี้คนนี้ไปโซนนี้นะครับผมแบ่งกันไปนะครับผม5คนก็ฟาร์มแต่ละโซนไปนะครับผมก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้สัตว์เลี้ยงได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับการหาสัตว์เลี้ยงในเกม World Zero ในตอนนี้นะครับผมหลักๆก็มีอยู่2วิธีคือ 1 คือเติมซื้อไปเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับผมหรือว่าพอมีเงินนะฮะแล้วก็ 2 คือการทำ quest นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าความเร็วเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับผมซึ่งผมไปอ่าน ไปหาวิกิอ่านมาซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าความเร็วมันต่างกันหรือไม่ต่างกันนะครับผมแต่ว่าที่ต่างกันคือความเท่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆไปหน่อยนะครับผมก็มาบอกวิธีการหาสัตว์ขี่นะครับผมซึ่งสัตว์ขี่เนี่ยมันช่วยอะไรก็ทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นทั้งในเมืองแล้วก็ dungeon นะครับผมสามารถใช้ได้ตอนที่เราอยู่ในดันด้วยนะครับผมรวมถึงในเมืองก็ใช้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าคนที่ขยันก็สามารถมาหาตี้ฟาร์มได้นะครับผมหรือว่าใครแบบไม่รู้จะหาตี้ที่ไหนดีพิมพ์ในเกมก็พิมพ์แบบคุยกับต่างชาติไม่รู้เรื่องก็แนะนำว่าเข้า Discord GAz0K มาเพื่อหาตี้เล่นเกมนี้ได้เลยนะครับผมผมจะ มีห้องพูดคุยไว้ให้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกหรือว่า สงสัยอะไรในเกมนี้ก็สามารถถามมาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับสังเกตได้ว่าเห็นปะเนี่ยคือผมวิ่งมาเรื่อยๆเห็นปะมันเกิดเยอะมากนะครับผมคือคนฟาร์มค่อนข้างน้อยนะเพราะงั้นเนี่ย หาตี้มาฟาร์มเนี่ยครับมันได้เยอะมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายขอไปฟาร์มดีกว่านะครับผมเยอะมาก <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบาย